ทำขนมอีกแล้ว เป็นเมนูที่ทำบ่อยเพราะว่าชอบทานนะคะ มันนึ่งหน้ากะทินะคะ ดูเพลินๆไปนะคะ ทำไปพร้อมกัน คลิปนี้ไม่ยาวนะคะ เพื่อนๆ อยู่กับดาด้า 3 นาทีนิดๆนะคะ
มันจะชอบอยู่ตรงที่ดิน ดินอะไรเขาเรียกดินควนอะทุกคน ดินในไร่ที่แบบดินห้วย เป็นดินเหนียวแบบผสมดินดำอย่างเงี้ย ที่ไม่แข็งมากนะ เขาจะชอบ
ท่านที่ชอบทานขนมมันนึ่งวันนี้ทำเป็นแน่นอน แล้วก็ได้ไปสองสูตรเลยนะคะ แล้วก็มีมันสองสีด้วยค่ะ เพื่อนๆต้องล้างดินให้สะอาดเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีทรายนะ แล้วก็เปลือกของมันเนี่ยเขาจะมีสองชั้นก็ต้องเอาออกให้หมดนะคะ
ล้างเสร็จแล้วแวววับเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปขูดกันนะคะ ได้
แล้วก็ดูตรงที่เขาเข้าลมนะ เราต้องเฉาะออกให้หมดเลยนะคะ ไม่งั้นมันเราจะออกรสขมนะ เสร็จแล้วเราจะมาขูดกันค่ะ ขูดเป็นเส้นๆแบบนี้นะ มันนี้ถ้าเราขูดเสร็จแล้วเราก็เข้าช่องฟรีซไว้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ อันนี้ดาด้าก็เข้าฟรีซเอาไว้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ เพิ่งจะได้ทำนะ มัน 1,000 กรัมนะคะ น้ำตาล 350 กรัมนะ แล้วก็ใส่เกลือด้วยนะคะเพื่อนๆ สักนิดหนึ่งนะ น้ำนะคะ หรือน้ำต้มใบเตยก็ได้ค่ะ 400 ml นะ น้ำตาลทรายเนี่ยเราทำทานเองเราเพิ่มรสได้นะคะ เอาตามความหวานที่เราชอบเลยนะคะ วันนี้ดาด้าได้มันขาวมานะ ถ้าได้มันเหลืองก็จะสีสวยมาก เสร็จแล้วเราผสมให้เข้ากัน เพื่อนๆใส่ถุงมือแล้วก็ขยำขยำก็ได้นะคะ จริงๆ ถ้ามีน้ำตาลโตนดนะคะ จะหอมอร่อยมากเลยค่ะ เสร็จแล้วไปนึ่งไฟกลางค่อนไปทางแรงนะ ดาด้านึ่ง 15 นาทีนะ เพราะว่าถาดเล็กนะคะ ถ้าเพื่อนๆถาดใหญ่ก็นึ่ง 25-30 นาทีนะคะ หน้ากะทิวันนี้ดาด้าใช้ 700 ml นะคะ แล้วก็เกลือประมาณ 1 ช้อนชานิดๆ เพื่อนๆชิมให้ออกเค็มๆนะคะ แป้งข้าวเจ้านะ 2 ช้อนโต๊ะ พูนๆเลยนะคะ เพื่อนๆใส่ไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลสัก 30-40 กรัมนะ ชิมให้ออกแบบกลมกล่อมอะค่ะ อย่าลืมนะคะ ดาด้าที่บอกว่าดาด้านึ่งถาดเล็กก็เลย 15 นาทีนะ ใช้ไม้จิ้มลองจิ้มดูก็ได้ค่ะ ไม้จิ้มฟัน ถ้าไม่ติดก็โอเคเลย เอาหัวกะทิใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็นึ่งต่ออีกสัก 10 นาทีนะคะเพื่อนๆ ของเพื่อนๆถ้าเป็นถาดใหญ่ก็นึ่งสัก 20 นะ ดาด้าถาดเล็กก็เลยนึ่งแค่แป๊บเดียวนะคะ นี่ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราต้องพักให้เย็นก่อนนะคะ ถึงจะตัดเป็นชิ้นได้นะคะ ไม่งั้นขนมของเราเละหมดนะคะ วันนี้ดาด้านึ่งขนมทั้งหมด 3 ถาด อันนี้ดาด้านึ่งถาดที่ 2 นะคะ แล้วก็อีกถาดหนึ่งจะเป็นมันสีม่วงนะคะเพื่อนๆ ดาด้าจะมาบอกสูตรหน้ากะทิ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบนึ่งนะ สูตรนี้ก็รวดเร็วค่ะ ก็คือสูตรวิธีการกวนนะ ดาด้าก็ทำสูตรนี้อยู่เหมือนกันนะคะ เราใช้ส่วนผสมเดียวกันเลยสำหรับหน้ากะทิหรือว่าหัวกะทินะ ตั้งขึ้นไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็รวนในกระทะแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้ว เราต้องให้บาลานซ์กับขนมที่เรานึ่งนะ ดาด้าก็นึ่งขนมสีม่วงอยู่เมื่อตะกี้นะ นึ่งเสร็จก็ยกมาแบบร้อนๆเลย เราก็เทหัวกะทิที่เรากวนเสร็จร้อนๆเนี่ยค่ะ ใส่ลงบนหน้าขนมของเราได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยให้สวยงามนะ มาค่ะ ขนมเย็นแล้วเราจะมาตัดขนมกัน อันนี้หน้ากะทิที่นึ่งนะคะ มันสำปะหลังเนาะ นี่มันแน่นๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นมันสีม่วงที่ดาด้ากวนหน้ากะทิอะค่ะ ที่กวนแล้วก็เอามาราดบนมันสีม่วงที่ดาด้าบอกว่ามีมันสีม่วงอยู่ด้วยอะค่ะ นี่หน้าก็จะได้แบบนี้นะ ไปทำกันค่ะ